สวัสดีค่ะใบตองแห้ง On Air นะช่วงนี้เอ๊มีวันหยุดยาวหรือยังคะช่วงนี้
<laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
<laughs> อยากจะไปทัวร์เมืองนอกแบบว่า สบายใจเฉิบไปเลย
<laughs> ทัวร์ ทัวร์เองใช่ไหมเราจ่ายกับเราจ่ายตังค์เองเราไม่เหมือนพวกที่เขาไปดูงาน
ทัวร์เองทัวร์เอง เออ อ่ะวันนี้นะใบตองแห้ง On Air พูดถึงประเด็นทัวร์นอกภาพสะท้อนองค์กรอิสระเสื่อมเอ๊ะพูดกันซ้ำซากนะคะเรื่องของ ไปดูงานต่างประเทศคือมันไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่ามันมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าถูกจับตามองอย่างมากมีช่วงหนึ่งที่บอกเอ๊ะงบประมาณเรื่องของเงินเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องใหม่
มันถูกนำไปใช้สิ้นเปลืองหรือเปล่าและจำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยลุงตู่เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบอกว่าเนี่ยต่อไปนะองค์กรไหนเนี่ยที่จะไปดูงานต่างประเทศถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องไปไม่ต้องไปนะแต่เอ๊ะกลับมาอีกแล้วปีนี้กลับมาใหม่อีกแล้ว
ครับ ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เขาให้ไปดูแค่อาเซียนบวกสาม
ค่ะ
ตามมติครม.ทีนี้ก็เลยก็เลยเกิดเรื่องเอ่อแฉกันไปแฉกันมาโดยเฉพาะกกต
ค่ะ
กกตเนี่ยนะฮะก็วิ่งไปนู่นถึง ไม่รู้ประเทศไหนมันก็ดูข่าวกันแล้วกันก็เยอะนะฮะก็คือแต่จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นของกกตเนี่ยนะฮะที่ที่ไปมาเนี่ยเสร็จแล้วก็ต้องวิ่งแจ้นกลับมาก่อนก่อนแต่ว่าอันนี้ก็ยังเป็นแค่หลักสูตรของกกตเองเขาเรียกว่าหลักสูตรการบริหารงานระดับสูงสำหรับสำหรับเอ่อ
ค่ะ
เรียกว่าพนักงานของกกตเองที่อบรม
อืม
จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย แล้วมันก็พาดพิงไปถึงสปนสปนไป Universal ใช่ไหมฮะไปดูหลั่กสูตรเขาเรียกว่าไปดูการบริหารจัดการของ
ใช
Universal คนก็หัวเราะกันกลิ้งว่าคุณสปนคุณทำเรื่องการท่องเที่ยวเหรอใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือตอนนี้มันไม่ใช่แค่ว่ามันไม่ใช่เรื่องแค่นี้นะฮะคือประเด็นที่เรา มันไม่ใช่ว่าต้องมาดูกันแค่เรื่องทัวร์นอกสิ้นเปลืองงบหรืออะไรหรือเปล่าเรื่องที่มันน่าคิดกว่านี้สำหรับเอ่อเรื่องขององค์กรอิสระเนี่ย มันมีมุมให้คิดอยู่สองเรื่องนะฮะ มุมที่หนึ่งนะฮะเรื่องขององค์กรอิสระเนี่ย คุณวิราชจันทรพิทักษ์นี่ก็เคยพูดหลายครั้งแล้วนะฮะ คือมันไม่ใช่แค่การสิ้นเปลืองงบประมาณ อันที่หนึ่งเนี่ยใช่คุณไปดูงานแล้วบางทีมันไปแบบใช่ไหมก็บอกว่าในคุณวิราชเขาก็บอกว่าเออ ไปดูงานเนี่ย ไปกันใหญ่ ไปแบบบางทีเนี่ยนะฮะก็คือแบบคล้ายๆกับว่าเออไปกันเป็น เนี่ยบอกว่าบางแห่งเนี่ยนะไปแล้วสี่สิบกว่าประเทศ
บางคนบางองค์กรอืมค่ะ
ประธานองค์กรอิสระบางคนไปแล้วสี่สิบกว่าประเทศนะฮะแล้วก็บอกว่าเป็นกกตเนี่ยไปดูการเลือกตั้งในประเทศที่ไม่มีการเลือกตั้งไปดูการเลือกตั้งในประเทศคอมมิวนิสต์ <laughs> ไม่มีปปชก็ไปดูงาน ที่มันแบบประเทศนั้นที่มันไม่มีปปช
ค่ะ
ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญก็ยังไปดูงานประเทศนั้นที่มันไม่มีศาลรัฐธรรมนูญแกก็ก็คงรู้ว่ามันหมายถึง
อืม
หมายถึงหน่วยงานไหนใช่ไหม
ค่ะ
คือคือการไปดูงานกันง่ายได้อันเนี้ยอันเป็นอันที่หนึ่ง แต่อันที่สองที่มันสำคัญเนี่ยนะฮะก็คือว่าที่คุณวิลาศพูดเนี่ยก็คือว่า มันเป็นหลักสูตรซึ่งมีมีมันมีการจัดอบรม
ค่ะ
เอ่อเปิดรับคนเป็นร้อย
อืม
นะเปิดรับคนเป็นร้อยแล้วมันไม่ใช่เฉพาะ พนักงานองค์กรอิสระของตัวเองไม่ใช่เฉพาะคนในองค์กรอิสระของตัวเองแต่มันเป็นคนนอกข้าราชการทหารตำรวจ
ค่ะ อืม
แล้วก็รวมกับนักการเมืองรวมกับพ่อค้า
ค่ะ อืม
ซึ่งคำถามก็คือว่ามันทำให้เกิดอะไรขึ้น เขาเรียกว่ามันทำให้เกิด connection
อืม
มันทำให้เกิด connection ซึ่งเรียกว่าเออมันมีสายสัมพันธ์ซึ่งมันอาจจะเอื้อประโยชน์ต่อกันและกันได้และทีนี้
ค่ะ อืม
ประเด็นก็คือว่าองค์กรอิสระเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรเขามีอำนาจให้คุณให้โทษแล้วมันเป็นองค์กรซึ่งคนตั้งความหวังว่ามันจะเป็นเทพเจ้าที่ล่องลอยอยู่นอกโลกใช่ไหมคือไม่มีความผูกพันไม่มีเอ่ออะไรอะ
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับใคร
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับใครแล้วก็คิดว่าเราเนี่ยแบบว่าองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ยเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะ
ค่ะ
อ้าวแล้วคุณมาจัดเสวนากับพ่อค้าคุณเอาทหารตำรวจไปด้วยคุณเอา ผู้พิพากษาด้วยบางทีไปอบรมด้วยกันแล้วก็เดินทางไปเนี่ยนะฮะ คำถามคือแล้วมันเหมาะสมตรงไหนความจริงเรื่องนี้มันเคยมีงานวิจัยนะของอาจารย์นวลน้อยนะ
ค่ะ อืม
ตรีรัตน์นะฮะ ประมาณห้าปีแล้วนะของคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาทำวิจัยเรื่องเครือข่ายผู้บริหารระดับสูง บอกว่ามันเป็น connection อำนาจนะฮะอาจารย์นวลน้อยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอาจารย์นวลน้อยเขาก็ไล่มามันมีหกหลักสูตรแต่ผมเนี่ยเติมให้ตอนนี้ตอนหลังเนี่ยมันมีไปตั้งเก้าหลักสูตรละ นะฮะคือหลักสูตรที่เขาศึกษาที่เขาบอกว่าคนที่มันนิยมมากนะขอให้ดูนะฮะคือวปออันนี้มันมาตั้งแต่แรกแล้วมานานแล้วของทหารเอง
ใช่เราฟังเรา ค่ะ
ของทหารเองนี่เป็นหลักสูตรที่ใครๆก็อยากไปอย่างยิ่ง
แต่ว่าจะไม่ใช่ใครก็ได้นะที่เข้าไปเรียนได้สำหรับวปอนะจะต้องมีตำนงตำแหน่งอะไรขั้นสูงเป็นผู้บริหารอืม
ถูก ถูกแต่ก็มีนักธุรกิจ คือหลักสูตรพวกนี้ถามว่ามันมีที่มาอย่างไรมันมีที่มาตรงที่ว่าถ้าคุณไปเรียนแล้วเนี่ยนะฮะ คุณจะคล้ายๆกับว่าคุณจะขึ้นเป็นปลัดกระทรวงเป็นอธิบดีอะไรต่างๆนี่คุณต้องเรียนวปอเราจะรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
มันมีเกณฑ์ของกพอยู่คุณต้องเรียนกปอคุณต้องวปอคุณต้องเรียนปลออะไรต่างๆมันมีอยู่ประมาณ
มันเลยเป็น
สี่ห้าอย่างเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ พอพอพอวปอมันฮิตแล้วมันเรียนยาก
ค่ะ
เนี่ยมันเรียนยากคือคุณกว่าจะเข้าไปได้แต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่านักธุรกิจเข้าไม่ได้นักธุรกิจก็เข้าไปเยอะนะ
ค่ะ
เนี่ยแต่มันเรียนยากเนี่ยก็เลยเปิดองค์กรอิสระหรือองค์กรอื่นๆเข้ามาเปิดหลักสูตรกัน
อืมอืม
พอมาเปิดเพิ่มแล้วมันก็ไปเปรียบเทียบว่าเออนะมาเรียนกับเราก็ได้แล้วคุณก็เอาไปแบบขอตำแหน่งได้
ค่ะ
คือมันเวลาที่คุณจะเข้าตำแหน่งเนี่ยเข้ามติครม.เนี่ยมันจะมีเกณฑ์กรอบของกพว่าหลักสูตรนี้หลักสูตรนี้หลักสูตรนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เปิดกันเพิ่มมานะขอให้ไล่ดูใหม่นะก็คือว่าเพราะฉะนั้นหลักสูตรที่เขานิยมกันมันก็เริ่มขยายขึ้นมาอันหนึ่งวปอวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
อันที่สอง ที่ตามมาคือบยศ
ศาลยุติธรรม
ผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงวิทยาลัยการยุติธรรมสำนักสำนักงานศาลยุติธรรมนี่ก็คือศาลนั่นแหละฮะ
ค่ะ
ก็คือศาลศาลแพ่งศาลอาญาศาลฎีกาเรานี่แหละเขาเรียกว่าศาลยุติธรรมนะฮะ
อืม
อันนี้เปิดมาตั้งแต่ปีสามเก้าแล้วนะครับ
โอ้
เปิดมานานฮะแล้วก็เอ่อ ขอโทษที ก็เมื่อสักประมาณสักหลายปีก่อนก็สี่ห้าปีก่อนนั้นก็ค่อนข้างจะรับคนกว้างขวางเนี่ย
ค่ะ
รับกว้างแบบไม่ใช่ไม่ใช่ย่อยๆเลยนะ
อันนี้คือบยศ
บยศนี่รับคนไม่ใช่ย่อยๆเลยแล้วแบบผมเคยไปไล่ดูนะฮะเมื่อประมาณสัก เอ่อรุ่นสิบเจ็ดบยศประมาณรุ่นสิบเจ็ดเนี่ยโอ้มีรับคนแบบ
กี่คนคะ
เออคือเป็นร้อย
อืมโอ้
ร้อยหนึ่งแต่ว่าในบรรดานั้นนอกจากผู้รักษานี่ก็มี มีเอ่อนักธุรกิจอยู่ประมาณสามสิบกว่าคน
ค่ะ
มีครบเลยนะฮะทุกยี่ห้อทุกอะไรแบบนี้คือค่ายใหญ่ๆโดยเฉพาะเราบอกว่าถ้าบอกว่า
ไม่ต้องเอ่ยนะคะไม่ต้องเอ่ย
ธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคมเนี่ยมีครบทุกค่าย
อ่าอ้าวชูสาม
นะมีครบทุกค่ายชูสามนิ้วมีสามค่าย มีครบทุกค่ายนักนักกฎหมายนักอะไรต่างนักกฎหมายบางคนที่แบบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ตอนหลังเนี่ยนะ แล้วก็มามีอีกอันนี้อีกมีบยป นะของ หลักสูตรมหาการทำการทางปกครองระดับสูงของศาลปกครอง
อืม
อันนี้ของศาลปกครองเนี่ยก็คือ ศาลปกครองมีหน้าที่ที่ต้องตัดสินข้อพิพาทเรื่องรัฐกับเอกชนอะไรต่างเนี่ยไปเปิดนี่ก็ไม่สวยใช่ไหมฮะไปเปิดนี่ก็ไม่สวยเพราะฉะนั้นศาลปกครองก็มี
ค่ะ
แล้วก็มีนักธุรกิจแห่ไปเรียนนะ
อืม
พวกนักกฎหมายมือกฎหมายของพวกค่ายใหญ่ๆ
ก็ไป
ก็ไป
อืม
นะคือไปไปทำไมไปสร้าง connection ป่ะ
มันใช่อยู่แล้ว
อาจารย์น้อยเคยไปแล้วมันเคยมีบทความคือของโทษทีของเทพธุรกิจอ้างเขาก็ได้เคยไปสัมภาษณ์
ค่ะ
นะก็คือแบบสัมภาษณ์คนคนหนึ่งที่เขาเข้าเรียนบอกว่าโอ้ยใครก็รู้ประเทศไทยนะฮะโนฮาวไม่สำคัญเท่ากับ know who
ถูก
นะคะอะไรคือคนสัมภาษณ์ได้เป็นผู้หญิง โนฮาวไม่เท่ากับ know who
สายป่านยาวแค่ไหนล่ะ
สายป่านคือไม่ใช่คือคุณรู้จักคนนี่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรพวกนี้มันมีปัญหา
เออ อืม
เนี่ย มันก็เปิดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มีอีกอันคือนะไล่ไปเลยนะอันเก้าหลักสูตรมีปปลของสถาบันพวกเก้ามีพตสของกรรมการเลือกตั้งของกกตเนี่ยฮะที่กำลังแบบถกเถียงกันอยู่ตอนนี้ด้วยนะ
นี่ไง ว วตท
แล้วก็นยปสของปปชเนี่ย
อืม
แล้วก็ ศาลรัฐธรรมนูญก็เห็นเอามั่งศาลรัฐธรรมนูญก็เปิดหลักสูตรที่ทำเพื่อประชาธิปไตย ของศาลรัฐธรรมนูญนี่มาห้ารุ่นแล้วครับตอนเนี้ยนะตะกี้ให้ภาพให้ดูภาพอยู่ว่า เมื่อปีห้าแปดก็รู้สึกจะเพิ่งไปเที่ยวต่างประเทศมา เออโทษทีโอ้ไปดูงานดูงานไม่ใช่ไปไปดูงานครับไปดูงานต่างประเทศมานะฮะเออไม่ได้ไปดูลูกถนนลูกรังนะฮะเขาไปดูงานที่ต่างประเทศมาอันนี้ก็ของศาลรัฐธรรมนูญนะฮะก็คือไปดูงานแล้วก็ตอนนี้เปิดรุ่นห้าแล้วนะฮะแต่ว่ารุ่นสี่รุ่นห้ารู้สึกจะลดลดโหลดการดูงานลงไปหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อ่ะดังนั้น
คือไม่ทีนี้จะบอกว่าพอหลังจากวิจารณ์ก็มีการปรับบ้างอย่างเช่น
ค่ะ
ศาลปกครองเนี่ยยุคคุณปิยะปตังทาเนี่ย ท่านท่านประธานศาลปกครองคนปัจจุบันเนี่ยนะท่านก็ ยกเลิกไปแล้ว
อืม
หลักสูตรบยปเนี่ยก็ปิดไปชั่วคราว
ค่ะ
คือคำว่าชั่วคราวที่ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่รู้ว่า พอเปลี่ยนประธานศาลปกครองแล้วจะเลิกมาแต่ก็เข้าใจว่าทุกคนเขาก็คงจะยกเลิกไปละนะแล้วก็ อันเนี้ยคุณดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมผู้มีชื่อเสียงสมัยนั้นก็เคยชี้แจงบอกว่านะฮะคือ มีค่าใช้จ่ายแสนเจ็ดนะหน่วยงานที่จ่ายแสนสอง
ค่ะ อืม
ที่เหลือห้าหมื่นเนี่ย ศาลปกครองจ่ายให้บยส ของของศาลยุติธรรมนี่ศาลยุติธรรมจ่ายหมดนะฮะ
อืมนี่ไงมันก็เลย
ศาลยุติธรรมจ่ายหมดแต่ว่าบยสก็หลังจากถูกวิจารณ์รุ่นหลังนี่ก็มีการปรับ
ค่ะ
ปรับก็คือว่า ตัดนักธุรกิจเอกชนออกไปเยอะเลย
ค่ะ
แบบว่าถ้าเหลือนี่ก็คือแบบเป็นสภาสภาสำคัญสำคัญส่งมาเท่านั้นเองสองสามคนจากร้อยนี่มีประมาณคนสองคน
อืม ค่ะ อืม
ไล่ดูชื่อรุ่นรุ่นล่าสุดนะ
อืม
รุ่นล่าสุดเนี่ยจะเหลือเหลือแค่นั้นแล้วก็ลดการดูงานไปแค่อาเซียนบวกสามตามมติครม
ค่ะ
บยสของศาลยุติธรรมนี่ก็ปรับล่าสุดนี่ก็ปรับนะ แต่กกตเนี่ยนะรุ่นพตสรุ่นสิบรุ่นแปดเนี่ยก็ยังมาเถียงอยู่นะฮะ รุ่นแปดเนี่ยรู้สึกเขายังมาเถียงอยู่นะเขายังมาเถียงอยู่ว่าจริงๆแล้วเขาจำเป็นเนี่ยรู้สึกว่าครั้งล่าสุดเนี่ยนะฮะคือ ขอโทษทีคือนะก็ สิบแปดล้านงบสิบแปดล้านบาท สิบแปดจุดหก
ค่ะ
ล้านนะฮะ เขาก็ยังเถียงอยู่ว่าอันนี้จำเป็นนะเขายังแบบว่าเอ่อ อย่ามองแค่สร้าง connection เนี่ยเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานคุณจรุงวิทย์ภูมิมานะบอกว่า สิบแปดจุดหก ล้าน บอกว่าจำเป็นบอกว่าหนึ่งถึงสิบห้าไปดูงานไม่ใช่เป็นแบบเอ่อ เขาดูงานประเทศใดเนี่ยก็ต้องให้สอดคล้องกับมติครมของอาเซียนบวกสามแล้วมีการเลือกตั้งประเทศเรื่องหนึ่งหรือไม่ให้ดูงบนะฮะ
ค่ะ
ให้ดูงบนะฮะงบที่เขาจัดมาเนี่ยนะฮะสิบแปดล้านไล่ดูไปเรื่อยๆฮะไล่ดูไปเรื่อยๆนะฮะงบประมาณสิบแปดล้านงบที่สำคัญที่สุดคืออะไรนะ งบสิบแปดล้านเนี่ยนะปรากฏว่าไอ้ส่วนที่สำคัญที่สุดอ้าวเดี๋ยวฮะดูแผ่นสองนะฮะมีแล้ว อ้าวทำไม่ครบ
อ่ะไม่เป็นไร
เอา เอาโทษทีคือจริงๆเนี่ยนะฮะไปไล่ดูได้มันมีเอกสารนะเดี๋ยวจะทำให้ดูอ่า
อ่านี่ไงแผ่นสอง
อ่า งบที่สูงที่สุดคือ ดูงานทั้งในและต่างประเทศ สิบสองจุดสองเก้าแปด ล้าน นี่คืองบดูงานจากสิบแปดล้านนะครับที่คนอื่นไม่ได้สำคัญเลย
อืม
งบดูงานสิบสองล้านกว่า
ค่ะ
นะฮะแล้วถามว่า ก็อบรมกันอย่างเดียวไม่ดูงานก็ตัดไปตั้งสิบสองล้าน
อืมเอาไม่ดูงานก็ไม่มีการเปรียบเทียบไม่มีการนำมาบริหารจัดการสิ
โอ้ขอโทษนะฮะแบบจำเป็นแค่ไหนก็ต้องว่ากันดูนะฮะจริงๆแล้วไอ้การดูงานที่เราดูดูกันมาเนี่ยมันได้ใช้อะไรจริงๆมันก็ต้องถามเหมือนกันนะฮะ
นี่ไงคะดังนั้นเนี่ยภาครัฐเนี่ย นายชาติชายนะเชียงใหม่ ก็เลยบอกโอ้ช่วงนี้ว่ากันขมเลยนะดังนั้นเลยบอกว่ากรทจะพิจารณากฎหมายนะคะประกอบรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการจัดหลักสูตรอบรมพิเศษขององค์กรอิสระ
ห้าม
มีความคิดว่าจะเขียนในกฎหมายลูกบอกห้ามองค์กรอิสระจัดหลักสูตรอบรมพิเศษเพื่อลบข้อครหาเรื่องการสร้าง connection เบื้องต้นแบบนี้มีสองข้อสรุปสั้นๆนะคะบอกว่าห้ามนำเงินงบประมาณแผ่นดินที่ เป็นเงินอุดหนุนมาใช้ในหลักสูตร ข้อที่สองก็คือห้ามบุคลากรในองค์กรอิสระไปร่วมเรียน หรืออบรมในหลักสูตรที่จัดขึ้นเอง เพื่อไม่ให้เกิดข้อครหาเป็นการสร้างเครือข่ายเพราะว่าบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยคือตัวเองอ่ะรู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว แล้วก็ไปเรียนอีก เอ๊ะมันจะต่างอะไร
คือไม่ไม่คือคำถามก็คือว่าอย่างวิทยาลัยตลาดทุนของของตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
แล้วถ้ามีผู้พิพากษาหรือศาลปกครองมาเรียนเนี่ย
อืม
โดยที่ศาลก็สนับสนุนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เป็น connection ไหม
ทุกอย่างมันเป็น connection นะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาคือว่ามันต้องห้ามให้หมดถ้าห้ามก็ถึงคือต้องคำนึงเรื่องนี้อย่างคำนึงถึงจริยธรรมแต่ผมว่าเรื่องที่สำคัญกว่านั้นอีกนะ
อืม
ต่อให้กลทห้ามผมย้อนไปอีกอย่างนึงกลทกำลังห้ามอะไรกับปปช ที่กำลังจะจัดการกับปปชเรื่องหนึ่งที่จะให้ปรับ ไม่ให้มีปปชจังหวัด
อืม
จะเอาปปชจังหวัดกลับมานั่งทำงานหลังจากอะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะ หลังจาก
หลังจากสร้างตึกปปชจังหวัดไปเกือบทั่วประเทศแล้วเข้าใจว่างบประมาณเป็นหมื่นล้าน
อ๋อ แล้วไปยกเลิก
ถูกนะเขาทำถูกเขาคิดถูกนะกลทคิดถูกแต่มันแสดงให้เห็นว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับองค์กรอิสระ
ค่ะ เพราะทำอะไรก็อิสระ
เพราะอิสระไง ทำอะไรก็ได้
อืม
คือนึกอยากจะสร้างตึกปปชนึกอยากจะทำปปชจังหวัด
ค่ะ
ใครไปห้ามเขาได้ฮะ
อืม
เขาของบประมาณสภาก็ห้ามเขาไม่ได้ฮะ
ค่ะ
นักการเมืองมันชั่วไง
เอ้ยไม่ได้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 
อ้าว คือเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าภาพสะท้อนทั้งหมดที่เราเห็นคืออะไรคือยุคนี้คือยุคลุงตู่
เด็ก
คือคสชมสิบสี่ไม่ใช่
ควรที่จะ อืม
คือมีอำนาจที่องค์กรอิสระกลัว
อืม
เขาถึงได้แบบเชื่อฟังคุณคุณออกคำสั่งบอกห้ามไปดูงานออกคำสั่งโน้นนี้เขาถึงกลัว
ค่ะ
ผมถามจริงๆถ้าเป็นนักการเมืองทำได้ปะ ไม่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ อืม
คำถามเรื่องหลักการที่มันใหญ่กว่านี้ก็คือมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าแค่ไปดูงานเมืองนอกแค่ไปถลุงงบแค่สร้างคอนเนคชั่นคำถามที่ใหญ่กว่าก็คือว่าใครจะคุมองค์กรอิสระได้
อืม
นี่มสี่สี่กับคสชถึงคุมองค์กรอิสระได้เขาถึงกลัวคุณ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ผมถามว่าจริงๆแล้วถ้าไปสู่ยุคเลือกตั้งหรือย้อนไปดูที่ผ่านมาเนี่ยองค์กรอิสระขยายงานขยายอำนาจตามใจชอบทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆกกตออกระเบียบเองอะไรเองตั้งคนกกตไปเลือกกกตจังหวัดเองอะไรคืออะไรต่างๆเนี่ย แล้วกลทต้องมาลื้ออยู่ตอนนี้ผมถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณคุมเขาได้ปะ ไม่มี
<laughs> ค่ะสุดท้ายแล้วนี่ฝากเป็นการบ้านให้ลุงตู่หน่อย
เออ ใครจะคุมองค์กรอิสระ
<laughs> วันนี้เราสองคนลาไปแล้ว
ไม่ใช่แค่ลุงตู่ครับ
สวัสดีค่ะ